เกิดอะไรขึ้นล่าสุดพี่น้องคะบอสนกพงศกรหมอรำเสียงหกโพสต์แบบนี้ถึงอ่า
ศิลปิน
ศิลปินที่ลงจากวง หรือว่าออกจากการเป็นบุคลากรของเสียงวิหก พี่น้องล่าสุดนะคะเมื่อวานบอสนกนะคะออกมาโพสต์แบบอุ้ยยาวเหยียดมากในเรื่องราวที่แบบนี้ว่าครูบาอาจารย์ไม่เคยสอน ไม่เคยที่จะ
อย่าหาเฮ็ด
เออ
คือต้องบอกก่อนว่าสำหรับเรื่องการลาลงวงของศิลปินเนาะในช่วง
ค่ะปิดฤดูกาล
ปิดฤดูกาลนี้
อืม
เฮาเห็นเฮาติดตามมันนี่แทบทุกวงที่ศิลปินน่ะขอลาลงวงขอไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
อืม แมนค่ะ
หลายแฮง
มีเกือบทุกวงเลยเนาะ
เกือบทุกวงแต่ยกตัวอย่างวงเสียงวิหกเนี่ย
ค่ะ อืม
ก็มีฤดูกาลนี้สามคนเนาะประมาณสามคน
ใช่
ซึ่งลงไปบอกไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปอยู่วงอื่นก็มี
อืม
หรือว่าศิลปินที่เพิ่นเปิดวงมาสี่ปีนี่เอาสี่ห้าปีเนี่ย
ค่ะ
ศิลปินบุคลากรที่ขอลาออกไปแต่ละคนเหตุผลแบบหนึ่งแต่การกระทำอีกแบบหนึ่ง
อืม
ค่ะ
ก็คือไม่โอเค
ไม่โอเค
ในเรื่องราวนี้นั่นเอง
สำหรับเรื่องนี้บอสก็ได้ออกมาโพสต์ในเมื่อคืน
อ่า พี่น้องคะเดี๋ยวเราจะอ่านโพสต์ให้ฟังก็คือโพสต์ที่ยาวมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
บอสนกเขามาโพสต์พร้อมกับรูปนี้เลย อ่า
เจ๊กบนั่นก็คือบอสนั่นเองแท่น่โตจะขอว่าเจ๊กบนะคะ
ใช อ่า มีเรื่องหนึ่งเจ๊กบอยากจะเล่าให้ทุกคนได้ฟัง เรื่องของลูกน้องขอลาออกคำพูดของลูกน้องพี่น้องคะปิดฤดูกาลแล้วผมขอลาออกครับว่าสิพักอ่า หัวหน้าวงบอกว่า โตสิไปอยู่ไสลาลาอยู่วงใดอ่า ลูกน้องบอกว่า ผมบ่ไปไสครับ ผมว่าสิไปเรียน ผมว่าสิไปเมืองนอก ผมว่าจะธุรกิจส่วนตัวผมว่าสิไปบวช ผมเมื่อยก็เลยสิลาพัก ค่าใช้จ่ายบ่พอด้วยการที่ไปทำอย่างอื่น อ่า สุดท้ายคือไปล่ำคือเก่าตามวงต่างๆ บาบา อ่า และบอกว่าบอสโนเขาบอกว่า หนูแค่บอกว่าจะไปอยู่วงนั้นวงนี้อยากหาประสบการณ์ใหม่ก็แค่นั้น หัวหน้าวงเขาไม่ปิดกั้นหรอกฮอดทรงคาน้ำมันรถไฮเออ แต่มึงอย่ารักษาน้ำใจแบบพิษๆหลูที่หลังมันเสียความรู้สึกแห้ง
ค่ะ
หนูโตนห่านไปกับบ่เจ็บปานนี้กลัวแม่นถืออันท่าจระเข้ฟาดหางเพิ่นว่าจำไว้เด้อน้องๆทุกคนที่เป็นศิลปินของเสียงหกนะคะ อย่าหาทำไปอยู่วงไหนก็ตาม จะลาออกหรือจะลาอะไรก็ขอให้บอกตรงๆ แล้วก็บอกว่าชีวิตก็คือคนเรานะคิดอะไรก็คือวางแผนประมาณเดือนสองเดือนอยู่แล้วแหละ อืม
ใช
หรื่อตัดสินใจอะไรก็คือพลาด หรือดูตัดสินใจแบบพลาดพัง
ตัดสินใจหยังอิหยังสักอย่างเนี่ยเพิ่นคิดมาก่อนอยู่แล้วทุกคน
อืม อืม นั่นแหละ
ค่ะ
โอ๊ย มาเฮ็ดกับแม่กบคักแท้ลูก แบบนี้เจทั้งสี่ไม่ผ่านนะคะครูบาอาจารย์ไม่เคยสอน อ่า แล้วก็มาเหตุบอกว่า ไม่ได้หมายถึงพี่เจมส์พี่โบพี่อ้อนนะครับคนเหล่านี้น่ารักไปมาลาไหว้กันทุกคนอย่าโยงเด็ดขาดนั่นเอง
ย้ำย้ำไม่ได้หมายถึงสามคนนี้นะคะเพราะว่า
อืม ใช่
มันมีคนโยงแน่นอนว่าสามคนนี้เพิ่งลงจากวงไป
แม่น่าจะโยงแบบว่าเออคนนี้หรือเปล่าอันนี้หรือเปล่าแต่คือบอสก็คือกันไว้เนาะกันไว้เลย
บ่แม่นเพราะว่าเรื่องแบบนี้การล่าลงวงนี่
แมนค่ะ
มันมีแล้วคือเฮาก็ต้องบอกก่อนว่าเหตุผล
อืม
สิไปเรียน
อืม
ไปดูแลพ่อแม่ป่วย
อืม
ด้านสุขภาพต่างๆนานา คือจากที่เราทำข่าวหมอลำนี้เราก็เห็นคนที่พูดเหตุผลแบบนี้เยอะ
ใช
แต่สุดท้ายคุณไปขึ้นวงอื่น
่ อืม
พี่น้องหมอลำเพิ่นบ่ได้ตีกันเพิ่นบ่ได้ซังกัน
อืม
เพิ่นก็เป็นเขาเอิ้นว่าเป็นคือครอบครัวใหญ่ๆนะองค์กรหมอลำเฮานี่
แมนค่ะ พร้อมจะ support สนับสนุนว่าถ้าเออ
ไปอยู่ไสก็ได้แล้วจั่งบอสนี่ก็แตกออกมาจากวงระเบียบ
แมน อืม
แตกกันออกไปเพิ่นก็เป็นลูกเป็นหลานกัน
แมนถ้าจะไปก็ขอให้บอกกันตรงๆไปเลยไม่ต้องบอกแบบว่าเออ่
แม น
ผมจะไปเรียนครับผมจะไปทำธุรกิจส่วนตัวแต่สุดท้ายไปอยู่วงอื่น
ไปอยู่วงอื่นแล้ว
แล้วคนที่เอาหัวหน้าวงอ่ะได้ยินคำนั้นก็คือแบบโอ้ยก็เป็นนักจูแค้นเพิ่นอยู่ดอกพี่น้องค่ะ
เออสิว่าจั่งใด แม่นค่ะ
ว่าเอาสุดท้ายเอ้าใส่บอกเขาว่าสิไปเรียนใส่บอกเขาว่าสิไปเฮ็ดงาน
แม่นสุดท้ายเอาเจ้าคือไปอยู่วงอื่นจั่งซั้นแล้วคือแค่ระยะเวลาฤดูกาลนี้ลงจากเสียงวิหคเนาะ
อ้าว อืม อืม
ฤดูกาลหน้าโตนไปอยู่วงอื่นจั่งซี้
อืม
แป๊บเดียวคันว่าเป็นปีสองสามปีจั่งกลับมาเป็นหมอลำจั่งซี้ก็ว่าไปอีกแบบแต่นี่คุณน่ะ
ค่ะ แมน
คำพูดของคุณมันไม่ตรงกับการกระทำ
อืม
ซึ่งหลังจากที่พูดพวกนี้ออกไปคอมเมนต์ก็คือแตกแตนมากๆพี่น้อง
แมนค่ะลังพอเออ่า
พอเอภักดีจั่งซี้ก็เป็นแบบหัวหน้าระเบียบก็ได้มาคอมเมนต์
อืม แมนค่ะบอกว่าว่าแมนแต่วงพอบัดไดแท้เป็นเบิร์ดเพิ่นว่า
เป็นเบิร์ด
อีหลีพี่น้องค่ะ
อีหลี
เป็นเบิร์ดพอวาสนานำเฮาก็คือคือเงินหน่อยนำอืมนั่นแหละพี่เจมส์พี่ก็บอกออกมาคอมเมนต์เหมือนกันก็คือยิ้มหัวใจนี่แหละอ่าพี่น้องคะเยอะมากมาย แล้วคนบอกว่าแม่นคนใดเนาะบอนกก็ว่าเลือกเบิ่งครับบอนกก็ว่าอ่าพี่น้องเยอะมากมายเดี๋ยวมาอ่านคอมเมนต์ว่าแฟนคลับว่าอย่างไรบ้างในเรื่องราวนี้
ว่าอย่างไรสำหรับโพสต์โพสต์นี้นะคะ
ค่ะแล้วเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องอ่าธรรมดาของพนักงานค่ะมีเข้าก็ต้องมีอ่อนบ้างมีออกบ้างอยากให้บอสมองเรื่องของปกตินะคะลูกน้องเขาไม่รู้หรอกค่ะว่าจะใช้คำแบบไหนก็คืออยากจะให้บอสแบบดูแบบถนอมน้ำใจเออก็คือแบบอยากหาคำแบบว่า ยังไงล่ะ
หาคำที่มันดีๆบ่คะเนาะนำใจว่า
อืม
สิมาบอกตรงว่าบอสขอลาออกเด้อผมสิไปอยู่วงนั้นวงนี้
อาจจะแบบมันตรงไปหรือเปล่า
อาจจะมันตรงไปหรือเปล่าก็เลยหาเหตุผลต่างๆนานา
อ่า ค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะลูกชายนั่นแหละค่ะพี่น้องคะแล้วมาดูคอมเมนต์นี้บอกว่าป๊าดบอสนกคือบอกถูกใจแห้งสมกับคำที่เป็นผู้นำจริงๆให้ลาดไหลเล่แบบนี้จริงแน่นอนค่ะบางครั้งคือการปิดบังหรือโกหกคือมันเสียความรู้สึกมากแม่อยู่สวีเดนมีร้านนวดเจอลูกน้องเข้าออกโกหกนั่นนี่แม่เคยสอนลูกน้องมีอะไรบอกตรงๆค่ะจะไม่เสียความรู้สึกบอสนกก็พูดออกมาดีมากอันนี้ดีจริง
ค่ะ คือ สิว่าในคันเฮาเฮาก็บ่เฮาก็บ่เคยเป็นหัวหน้าดอกแต่ว่า
อ่า อืม
เฮาก็มองในมุมของหัวหน้าเนาะคือ
ค่ะ
การที่เราขอออกจากตรงที่เดิมเนี่ยไปที่ใหม่
อืม
บางทีก็บ่จำเป็นต้องโกหกก็ได้
แมน
อืม
ควรจะพูดออกมาแบบ อาจจะอาจจะไม่ตรงเกินไปอาจจะแบบ ตรงเชิงอ้อมได้อยู่บ่เฮ้อ
เออเออเชิงอ้อมแต่ว่าในความที่บางคนอายุน้อยๆเนี่ย
ค่ะ
เพิ่งเข้ามาหรือว่าขอไปเรียนต่อจั่งซี้คืออายุน้อยแล้วคุณเพิ่งเข้ามาอายุน้อยๆนี่ว่าแต่ว่าเป็นหมอลำจั่งซี้
ค่ะ อืม
ไปหาประสบการณ์บอสเพิ่นบ่ว่าจักคนเดะเออแบบ
แมนยิ่งจะยิ่งจะ support เนาะในเรื่องราวนี้
ย้าย
อืม
พี่น้องศิลปินดังๆผู้ลางคนหมอลำย้ายมาสิบกว่าวงยังดังก็มี
แมนค่ะ
แม่นบ่ล่ะ
อืม
คือมันเป็นเรื่องปกติเลยไปอยู่ยกตัวอย่างระเบียบแหน่ประถมแหน่
อืม อืม
ศิลปินผู้ไทยแหน่
ค่ะ
กว่าสิมาเป็นผู้ลางคนสุดท้ายจบที่ศิลปินเดี่ยวผู้ลางคนสุดท้ายจบที่หัวหน้าวงจั่งซี้
อืม อืม
คือแต่ละคนมันไปได้หลายทิศทางการหาประสบการณ์
แมนแต่ส่วนมาก เอฟ ซี แฟนคลับก็ให้กำลังใจเข้าใจบอสเป็นอย่างมากเลยในโพสต์โพสต์นี้อ่าเป็นกำลังใจให้นะคะ
ค่ะ
วงเสียงหกปังๆ นี่แหละ อ่า การที่แบบเป็นหัวหน้าวงใหญ่ก็อย่างมีอย่างนี้แหละ คนอ่านเก่าไปคนใหม่มานี่ค่ะไผสิไปยังไงกะติกะสร้างกะบอ
ก็ติดตามคือเก่า
คือบ่งอกก็ติดตามเสียงของคือเก่าเพิ่นว่าโอ้โห แล้วแฟนคลับเสียงหกคือ ถือว่า number one จริงๆไม่
เหนียวแน่น
แม่นค่ะเพิ่นแบบเหนียวแน่นอีหลีเนาะเป็นกำลังใจให้ค่ะบอสเข้าใจค่ะอ่าเป็นกำลังใจให้ค่ะคือสุดๆ พี่น้องค่ะ
คือด้วยความที่ เอฟ ซี เพิ่นมาตั้งแต่สมัยบอสนกเป็นศิลปินอยู่ระเบียบเนาะแต่เป็นพระเอกอยู่ระเบียบเป็นด้านศิลปิน
อืม อืม
ดังมาแต่พู้นมาเฮ็ดวงคนก็ตามมาตามมาด้วยความที่ว่าเป็นนกพงศกร
ค่ะ อืม
อยู่ด้วยความที่เป็นเสียงวิหกค่ะผู้ใดสิไปสิมามันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
นั่นเอง อืม
ค่ะสำหรับวันนี้ก็มีเรื่องเล่าวของทางบอสนกเจ๊กบมาให้ทุกคนได้รับชมรับฟังเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราสองคนนำค่ะ
ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อน